คนตอนนี้นะคะหนึ่งอยู่ที่คอนโดสวนน้ำใจกลางเมืองพัทยานะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตอนนี้โครงการนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นคอนโดสไตล์รีสอร์ทนะคะ แล้วก็ทำเลสะดวกมากๆเลย โครงการนี้นะคะหนึ่งบอกเลยนะคะว่าปล่อยเช่าได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เป็นที่นิยมของทั้งคนไทยและคนต่างชาติค่ะและวันนี้นะคะ renthai พัทยานะคะ มีโปรดีๆโปรเด็ดๆ ห้องนี้นะคะดีลดีมากๆเลยค่ะ ห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำวิวสระว่ายน้ำนะคะ ราคาดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยว renthai พัทยาเข้าพาไปชมห้องกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะหนึ่งอยู่บนชั้น 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมห้องกันนะคะ ห้องนี้นะคะบอกเลยนะคะ เป็นห้องวิวสระว่ายน้ำค่ะ ตามมากันเลยค่ะ ประตูห้องที่นี่นะคะจะเป็นระบบนิรภัยอย่างดีเลยนะคะ ก็จะสามารถสแกนนิ้วได้แล้วก็คีย์การ์ดได้นะคะ หรือว่าใช้ลูกกุญแจได้นะคะ บอกเลยว่าทันสมัยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในห้องกันนะคะและตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในห้องแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 27 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งแบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และโซนที่1ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีทีวีมาให้แล้วค่ะ และโซนถัดไปตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโซนครัว built-in นะคะ ซึ่งไว้สำหรับทำอาหารนะคะ ที่นี่มี hood ดูดควันให้แล้ว เตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหาคอนโดไว้ปล่อยเช่านะคะ ห้องนี้สามารถปล่อยเช่าทำกำไรได้เลยค่ะ และขวามือถัดมาตรงนี้นะคะ จัดให้เป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารสำหรับ2ท่านนะคะ ซึ่งโต๊ะทานอาหารนะคะก็คือใหญ่นะคะ สามารถนั่งทานอาหารได้สบายๆเลยนะคะ และถัดเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ เราแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีระบบอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นภายในตัวแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะพาเข้าไปชมในส่วนของห้องนอนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างตามมาค่ะ ห้องนอนที่นี่นะคะ ตกแต่งให้อย่างสวยงามเลยนะคะ มีทีวีภายในตัวให้แล้วค่ะ เตียงนะคะจะเป็นในส่วนของเตียง queen size ขนาด 5 ฟุตนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้า built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ มีกระจกมาภายในตัว ยืนแต่งตัวตรงนี้ได้สบายสบายเลยนะคะ ทุกคนอยากเห็นวิวของห้องกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามหนึ่งมากันเลยค่ะ หนึ่งจะพามาดูวิวสระว่ายน้ำของห้องนี้นะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของระเบียงนะคะ ระเบียงนะคะ กว้างนะคะ วางในส่วนของโต๊ะนะคะ ไว้ชมวิวได้เลย หรือว่าถ้าลูกค้าจะซื้อเครื่องซักผ้านะคะ มาตั้งไว้ก็พอดีเลยค่ะ วิวที่นี่นะคะ บอกเลยว่าห้องนี้นะคะวิว exclusive มากๆเลยค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ มีเพียงห้องเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เป็นวิวแบบนี้นะคะ ดูสิคะได้วิวสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มานั่งชมวิวกันแบบนี้นะคะ ใครที่มองหาคอนโดไว้ปล่อยเช่านะคะ ห้องสวยวิวสระแบบนี้นะคะทำกำไรได้แน่นอนค่ะ ค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ ราคาเพียง 1,650,000 บาทนะคะ บอกเลยนะคะว่าราคาดีราคาฮอตมากๆเลยนะคะสำหรับห้องวิวสระสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ มองหาไว้อยู่เองนะคะทำเลก็สะดวกส่วนกลางก็ตอบโจทย์นะคะ หรือใครที่มองหาไว้ปล่อยเช่านะคะ ปล่อยเช่าได้ตลอดแน่นอนค่ะ และผลตอบแทนนะคะสูงสุด 8%ต่อปีค่ะ ใครที่สนใจห้องนี้นะคะ รีบติดต่อหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มองหาบ้านและคอนโดในพัทยานะคะ ทาง RENTHai พัทยานะคะ มีตัวเลือกให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามานะคะ หรือว่าสแกน QR code เข้ามากันได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม RENThai Property ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ